แมทริกซ์ของกาลเวลาที่ไร้ขีดจำกัด กาลเวลาคือสิ่งที่เลื่อนไหลได้ กาลเวลาไม่ได้อยู่ในนาฬิกา หรือในปฏิทินของพวกคุณ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่เพียงเครื่องมือที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อใช้ในการวัดค่าของกาลเวลาเท่านั้นเอง ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่พวกคุณจะต้องสืบสวนหาความจริง และตั้งคำถามกับแมทริกซ์ของกาลเวลาของตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือความเชื่อที่พวกคุณถูกปลูกฝังมาจากครอบครัว และจากสังคม และพวกมันก็เป็นเพียงโปรแกรมหนึ่งที่อยู่ภายในระบบของพวกคุณเท่านั้นเอง ไฟล์ความเชื่อส่วนตัวของพวกคุณเกี่ยวกับกาลเวลา ก็เป็นแค่ข้อตกลงหนึ่งที่พวกคุณพากันสมมุติขึ้นมาเท่านั้นเอง เพราะว่าที่พวกคุณรู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือได้ ก็เพราะว่าทุกๆคนบอกว่ามันเชื่อถือได้เท่านั้นเอง และในโฮโลแกรมของดาวเคราะห์โลกดวงนี้ กาลเวลาคือส่วนหนึ่งของกฎกติกาของเกมเกมนี้ และทุกๆคนก็จะต้องเคารพเชื่อฟังกาลเวลาด้วย และยกพลังอำนาจในการกำกับการแสดงให้กับมันด้วย แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ากาลเวลาสามารถเลื่อนไหลได้ และมันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน และการมามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ของพวกคุณอยู่อย่างไร เราลองมาจินตนาการดูกันสักครู่ว่าถ้าอดีต ปัจจุบันและอนาคต ล้วนกำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกันอยู่ และก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันอยู่ในขณะเดียวกันล่ะ มันจะเป็นอย่างไร มันเป็นเพราะการรับรู้ของพวกคุณจึงทำให้อดีต ปัจจุบันและอนาคตมันแยกกันอยู่แบบตายตัว ลองจินตนาการดูซิว่าเหตุการณ์ต่างๆในอนาคตของพวกคุณ ก็สามารถที่จะไปทำให้เหตุการณ์ต่างๆในอดีตของพวกคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วย ซึ่งผลจากการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้ ก็จะไปทำให้เหตุการณ์ในปัจจุบันของพวกคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งในฐานะที่พวกคุณเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติ นี่จึงคือวิธีการที่พวกคุณจะสามารถอธิบายแนวคิดเรื่องกาลเวลาได้ แต่ในฐานะของมนุษย์โลกที่ถูกบล็อกเอาไว้อยู่ในมิติที่3และ4แห่งนี้แล้ว ความเชื่อที่เหนียวแน่นทั้งหลายของพวกคุณเกี่ยวกับกาลเวลาและกฎเกณฑ์ต่างๆที่พวกคุณถูกสั่งสอนมาเกี่ยวกับกาลเวลาเป็นแค่เพียงโปรแกรมอย่างหนึ่งในระบบคอมพิวเตอร์ชีวภาพของพวกคุณเท่านั้นเอง หมายถึงสมองของพวกเรานะคะ จากผู้แปลค่ะ กฎและเกณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องอยู่ในชีวิตของพวกคุณบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ล้วนถูกจัดแจงให้เกี่ยวข้องอยู่กับกาลเวลาทั้งสิ้น ซึ่งพวกเราก็สามารถได้ยินเสียงบ่นของพวกคุณ เกี่ยวกับการไปตามนัดสาย หรือเกี่ยวกับการตื่นสาย หรือเกี่ยวกับการไปขึ้นเครื่องบินในเวลานั้นเวลานี้ หรือเกี่ยวกับวันสำคัญ และเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในวันเวลาที่กำหนดเป็นต้น กาลเวลาในแบบที่พวกคุณรู้จักบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้นั้น ก็มีความสำคัญและจำเป็นที่พวกคุณจะต้องรู้จักและตระหนักรู้ด้วย เพราะว่ามันทำให้การเล่นเกมบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ดูมีเหตุมีผล สามารถเข้าใจได้ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ระบบกาลเวลา เพียงระบบเดียวที่เป็นรู้จักกันในจักรวาลนี้หรอกนะ เพราะว่ามันเป็นแค่ระบบเล็กๆ และมีข้อจำกัดระบบหนึ่งเท่านั้นเอง ลองหยั่งความรู้สึกเข้าไปในความเชื่อที่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับกาลเวลาของพวกคุณเองดูสิ แล้วจากนั้นก็ให้ค่อยๆยินยอมให้จิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเอง มีลักษณะเป็นของไหลมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วจากนั้นก็ให้คอยจับตาดูว่าการรับรู้เกี่ยวกับกาลเวลาของพวกคุณจะค่อยๆกลายเป็นของไหลตามไปด้วยได้อย่างไร แล้วจากนั้นก็ให้ค่อยๆขยายจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเองออกไปอีก จนเข้าไปอยู่ในแมทริกซ์ของกาลเวลาที่ไร้ขีดจำกัด ซึ่งเป็นที่ที่เพียงพวกคุณใช้ความคิดเพียงความคิดเดียว พวกคุณก็จะสามารถไปอยู่ที่ไหนก็ได้ ในกรอบของกาลเวลาแห่งนี้ได้แล้ว ลองจินตนาการดูซิว่าเพียงพวกคุณจดจ่อความคิดลงไปแค่ความคิดเดียว พวกคุณก็จะสามารถไปปรากฏอยู่ในเหตุการณ์ไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้ และกาลเวลาไหนก็ได้เท่าที่ต้องการ จงจำไว้ว่าภายนอกโลกแห่งความเป็นจริงแห่งนี้นั้น กาลเวลาจะมีลักษณะเป็นของไหล ดังนั้นพวกคุณจึงสามารถที่จะใช้จิตสำนึก ความตระหนักรู้ที่วิวัฒน์แล้วของตัวเอง จดจ่อลงไปเพื่อท่องกาลเวลาได้ จงเล่นสนุกกับแนวความคิดนี้ และลองจินตนาการดูซิว่า ถ้าพวกคุณสามารถท่องกาลเวลาได้จริงๆแล้ว พวกคุณจะทำอะไร จงทำให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานและรื่นเริงเสีย พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็เป็นคลิปที่ได้รับอิสระเสรีมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ยึดติดกับเวลา แต่ก็จำกัดเฉพาะคนที่ทำงานอิสระค่ะ คำว่าอิสระก็เลยอิสระในเรื่องเวลานะคะ ขอให้ได้ประโยชน์จากการฟังคลิปเสียงของพี่ฝนนะคะ ขอบคุณค่ะ และสวัสดีค่ะ